สวัสดีทุกคนกันด้วย วันนี้อยู่ใน game rov วันนี้ผมมาในตำแหน่ง jungle ฮีโร่สุดพริ้ว Yan นั่นเอง Let's play กันเลยดีกว่าครับ game นี้ ผมก็ไปซ้อมมานานอยู่เหมือนกันนะ
ฝากดูแลป้อมด้วย
ซ้อมมาหนึ่งถึงสอง เดือนแล้วฮะ
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
มาวันนี้ผมจะพลิ้วออกหรือเปล่า บางคนเขาก็เน้นหนึ่งบางคนเขาก็เน้นสองนะ แต่ส่วนตัวผมชอบเน้นสองซะมากกว่า
No. No! This is not what I want.
ไปฟาร์มมันก่อน บอกว่าคงไม่มีใครมาเบดเวท buff ผมนะ Yan มันเป็นฮีโร่ late game ครับ ก็ต้องอดทนกันหน่อย กว่าจะ late game ก็โดนลุมเยอะอยู่
Uncultured brutes, all of them.
ไป เน้นสอง สวยๆเลย
What do they know of an artist's struggle?
อุ้ยหนึ่งไปก่อนแล้วกันนะ หนึ่งสลับสองไป ใจเย็น my friend เพิ่งต้น game
ระวังพุ่มไม้เลน Dark ของเราถูกโจมตี
เอาแล้วไง first blood ก่อนแล้ว
ขอโทษด้วย
ทีมเราโดน ไม่เป็นไร
No. No! This is not what I want.
อุ้ยเกลียดหินตรงนี้มากเลย มีเดนาคอตัวเดียวแล้วมั้งที่สไลด์ผ่านได้
Impasto!
ผมเล่นกี่ทีก็ติดหินตรงนี้ตลอดเลย ยังไม่ชินเลย
Uncultured brutes, all of them. What do they know of an artist's struggle?
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
มี ulti แล้ว ทาร่า ได้อยู่มั้งเขาแหลม เปิดเลยแล้วกันระบำหยานลำเรียบร้อย
ดีมาก
มังกี้ลาดไปซะแล้ว ไม่เป็นไร ให้เพื่อนได้แก้แค้นกันบ้าง
ถอย
ตรงมังกรมีประเด็น แต่เราก็วิ่งช้าซะเหลือเกิน
A painting is like a window
ป้อมเลนมังกรของเรา ถูกโจมตี
into the painter's mind.
เอาเลยไหมเพื่อน เอาเลยไหมเอาเลยไหม โอ้ยเจอดักเจอดัก มาเราเน้นเกมไวซะหน่อย เดี๋ยวรอเพื่อนไปล่อ flicker ได้สักตัวหน่อยฮะ
Now, the others must be creating art on Dream Mountain.
สักครู่สักครู่เพื่อน ขอฟ้าก่อน มาต้องเอาแล้ว
Sublime!
ระวังพุ่มไม้ด้วย
Embellish!
ระบำยาน เอาใครดีวะ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เมนแล้วกัน อุ้ยเคลลี่ก็ได้วะ ล้ำล้ำสวยอุ้ย
You have defeated an enemy.
ตั้งหลักแป๊บนึงฮะ
โจมตีป้อมศัตรูเลย
คิกซี่สตันนานมากเลย
An enemy has been defeated.
ถอย
An ally has been defeated.
A painting is like a window into the painter's mind.
ฟาร์มต่อดีกว่าฮะ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตียังไม่พร้อม
No. No! This is not what I want.
ระวังพุ่มไม้ด้วย
ทาร่าอย่างนี้ต้องเอาแล้วล่ะ โดนไปหนึ่ง
Have defeated an enemy.
ลำอยู่เพื่อนลำอยู่ double kill
Double kill.
Impasto!
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
An ally has been defeated. Enemy double kill.
Impasto! Slayer has been defeated. The ecstasy!
ใจเย็นเพื่อนเดี๋ยวเราไปช่วยเติมด้านบน
Must have that illustrated!
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
กลางแม่น้ำมีคน ผมรอเอาเมดดีกว่านะ
ฉันขอบัฟนะขอบคุณยังไม่พร้อม
โตโร่มันถึกไปอย่าตีเลยเพื่อน
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูก
A painting is like a window into the painter's mind.
ส่งออกไป ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ใจเย็นเพื่อนใจเย็นผมหยอกเฉยๆ
skill ultimate ยังไม่พร้อม
เอ้ยเดินโยกไปทีนึง เดี๋ยวรออันตีก่อนนะ
โจมตี โวไฮ
Now,
ต้องการกำลังเสริม
the artist must be
ลุยเลยเพื่อน
ระวังพุ่มไม้ด้วย
creating art on Blue Mountain.
ระวังพุ่มไม้ด้วย
ผมจะพยายามเอาเมดก่อนนะ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
รอเขาหลุดก่อนนั่นแหละระบำหยาน
Masterpiece!
เมดก่อนสวยเข้าแล้ว
Double kill.
อาริสเปิดสวยมากเลยครับเมื่อกี้นี้
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ผมเลยมีจังหวะกระโดดเข้าได้เลย
Has been destroyed. An enemy has been defeated. Your team has destroyed a tower.
A painting is like a window into the painter's mind.
หาตังค์กันก่อนนะ โตโร่โอ้ยโตโร่โอ้ยหลบแป๊บหนึ่งนะ ยังมีพันนีอยู่ได้
Ecstasy! Must have that illustrated!
ใจเย็นเพื่อนใจเย็นเพื่อน skill เขาเยอะ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี ศัตรูเลน Dark กลับมาแล้ว
Your tower has been destroyed.
Impasto!
โอ้ แวนเอาเรื่องอยู่เนี่ย ดันเลนยับเลย
These are fine
ระวัง
โยก
paints.
พุ่มไม้ด้วย
กลางโยกล่างด้วย
ถอย
แวนตึงเหมือนกันนะเนี่ยจะเอาลงไม่หว่า ไปแล้วเพื่อน
An ally has been
ขอโทษด้วยป้อม
ทันไหมเนี่ยทันไหมเนี่ย
defeated.
เลนมังกรของเรา
An ally has been defeated.
ถูกโจมตี
An enemy has been defeated. Your tower
carry ก็ได้
dominating.
carry mage ได้หมดนะตอนนี้
Double kill.
ระวังพุ่มไม้ด้วย
Embellish!
แวนแยกดันตลอดเลยเกมนี้ เงินเยอะเหมือนกันนะเนี่ย
Uncultured brutes, all of them. What do they know of an artist's struggle?
เกมนี้ยังไม่ได้คิวแวนเลยฮะ
These are fine paints.
ถ้าไม่เอา mage ก่อนนี่ผมไม่ได้ลำแน่นะ โดน stun ลอย stun ลอย ด้านล่างมีประเด็น แวนแวนแวนอุ้ยล่างสี่ไหวไหมเนี่ย
โจมตี
ลำแล้วเพื่อน เอา mage ก่อน ขอ mage ก่อนขอ mage อุ้ยนี่ไงคิกซี่เขาเกลียดเลยนั่นไง
Shut down.
ล่วงเลยฮะ
An enemy has been defeated.
ไปแล้วฝากเพื่อนไปเพื่อนเก็บไปหมดเก็บไปหมด
Shut down.
สามสวย
Double kill.
ไปซุ่มรอที่พุ่มไม้นั่นก่อน
ไม่เก็บ mage แล้วผมโดนอย่างเงี้ยฮะ stun มันนานจริงฮะลูกรัก จี เอ็ม
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
Your team has destroyed a tower.
เขาเสียสามนะเนี่ย
ศัตรูกำลังแอบโจมตีป้อมอยู่
เอาแล้วไง
Your tower has been destroyed.
ทา ร่ามาเนียนดันด้วย ทันไหมวะเนี่ย เพื่อนก็ดันอยู่ มามาเกิดแล้ว
It's an entirely new vision.
เกิดไม่ทันเสียบาแหลก แน่ๆ
Your team has destroyed a tower.
มาแล้วเพื่อน ไม่ถึงอะ
To paint more is to see more.
หินนี่ติดทุกรอบจริงๆ เล่นอีกสักอาทิตย์หนึ่งก็คงจะชินนะ
Impasto!
ทาร่าทาร่า
An ally has been defeated.
อุ้ยอุ้ยอุ้ย เจ็บเจ็บเจ็บ
An enemy has been defeated.
โจมตี โฮโร่
Now, the others must be creating art on Dream Mountain.
Mage ฉันต้องการ mage เจอแล้วฮะ เจอคิกซี่แล้ว ไม่ mage ก็แวนเนี่ย นั่นไงฮะ ซอยรัวๆไม่หยุดเลย หลุดแล้วหลุดแล้วหลุดแล้ว
A painting is like a window into the painter's mind.
ถึงไหม สวย
You have defeated an enemy.
ขอเคคีก่อนนะ อันตีหมดพอดี
Holy Dragon has been defeated.
An enemy has been defeated.
Uncultured brutes, all of them. What do they know of an artist's struggle?
ไปซุ่ม รอที่พุ่มไม้นั่นก่อน ถอย
Sublime!
ทาร่าเริ่มตึงแล้ว เขาเริ่มไม่กลัวผมแล้ว แต่ผมกลัวเขานะ มันถึงจังอะ คิกซี่อุ้ย ไม่ถึงเสียดาย ได้ไหมได้ไหม ไปไปมามา game เริ่มตึงแล้ว อุ้ย สวยลิง
An enemy has been defeated.
โจมตี Dark Slayer
อื้อหือ คิกซี่ก็แรง ตู้เล่นก็ยังแรง Nope. จะออกกันเวทดีไหมเนี่ย กลัว damage ไม่พออะกันเวทแล้วกัน
A painting is like a window into the painter's mind.
เรายังมี carry สุดโหดอยู่
An ally has been defeated.
เอ้า
Enemy double kill.
หลุดซะงั้น
An enemy has been defeated.
ถอย
แมปมันเงียบๆแปลกๆนะเนี่ย อุ้ยโตโลโตโล งานหยาบแล้วไง
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
Now,
ตี dark ไม่ทัน
the others must be creating art on Dream Mountain.
ด้วย game ตามเลยฮะทีนี้
These are fine paints.
ดันบนมา นำทัพโดยแวน ไหวอุ้ย
An ally has been defeated.
แวนเริ่มดูว่าผมไม่รู้ไหวหรือเปล่านะ สวย
You have defeated an enemy.
ได้เมจก็ยังดีเพื่อน
skill ultimate ยังไม่พร้อม
Your tower has been destroyed.
Uncultured brutes, all of them. What do they know of an artist's struggle?
ระวังพุ่มไม้ด้วย
แวนมันล่อผมแน่เลย ไม่ใช่ว่าโดดไปแล้วเจอซ้อนนะ
Sublime!
ไม่เสี่ยงดีกว่า
รวมตัว
Impasto!
รวมตัว
รวมไหนละเพื่อนขอฟ้าแป๊บ นึง
Your tower has been destroyed.
Embellish!
มาแล้ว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 
An ally has been defeated.
ต้องรีบไปเพื่อนเสียสองแล้ว
Ultimate.
เร็วกว่านี้ Yan มาแล้วเพื่อนทาร่าก็ได้มา
Enemy double kill. Double kill.
Embellish!
An enemy has been defeated.
เอาเวนเวนเวน
You have been defeated.
นี่ฮะมันเกิดจริงๆฮะ ทิ้งระยะห่างนิดเดียวเจอสตันเลย โดน flicker โยก หัวทิ่มเลยโดนแวนรัวๆ เอาแล้วไง
ป้อมในของเรา
ป้อมไม่รอดแน่
ถูกโจมตี
Your tower has been destroyed.
ฮาร่า
มาผมได้กันเวทแล้วเผื่ออะไร มันจะดีขึ้น
Uncultured brutes, all of them.
หนีต้องบวกคิกซี่
They know of an artist.
An enemy has been defeated.
เสียหนึ่ง ใจเย็นเพื่อนด้านล่างมา
ป้อมในของเราถูกโจมตี
No. No!
ระวัง Dark Slayer ให้ที
This is not what I want.
โอ้ยเขาซุ่มอยู่เขาซุ่มอยู่
A painting is like a window
Dark Slayer มาตัดสินกันตรงนี้แหละ
into the painter's mind.
ได้ไหม สวยเพื่อน
Has been defeated. Ecstasy.
ซ้ายมาซ้ายมา
Must have that illustrated.
An enemy has been defeated.
Sublime!
ขอเก็บฟ้าแป๊บนึงครับ
These are fine paintings.
แวนแวนแวนผมถึงผมถึงไซ
Enemy has been defeated. You have defeated an enemy. An ally has been defeated.
ถอยก่อนนะเพื่อนเลือดผมหมดแล้ว
Your team has destroyed a tower.
เล่นมาตั้งนานป้อมกลางเพิ่งแตก
An ally has been defeated.
บังพุ่มไม้ด้วย
ขนาดผมได้ dark นะเนี่ยยังขึ้นบ้านเขาไม่ได้เลย
Sublime! Impasto!
เขาอยู่ขวาหมด
Now, the others must be creating
An enemy has been
พุ่มไม้ด้วย
Mountain.
เขาเสียคิกซี่แล้ว ไม่น่าจะขึ้นซะเลย ทาร่าเหรอ ไม่เอาดีกว่าเอ้ยกระโดดผมผมก็ต้องเปิดแล้วแหละ ไล่สุดเลยไป ลำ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  ตามสุดตามสุด ยังลำอยู่เพื่อนช่วยหน่อย มันถึกเกิน นั่นแหละ
Enemy has been defeated.
เสียสามเสียสามจบได้นะเนี่ย
Uncultured brutes, all of them. What do they know of an
Your team has destroyed a tower.
เอ็นได้เอ็นเลยครับ
Your team has destroyed a tower. Ultimate.
โจมตีบ้านศัตรูเลย
คลิปเข้าคลิปเข้า ตีบ้านครับ สวย จบเกมแล้วครับ เกมนี้ตึง ตึงอยู่เหมือนกันนะ แวน damage เอาเรื่องเลย ผมไม่น่าจะได้ เอ็ม วี พี หรอกฮะ carry เล่นโหดมากเลย อาริสน่าจะได้นะ ทำ fight ดีมากเลย เล่นทั้งวันดาวเท่าเดิมอะ ฝึกฝนกันต่อไป นี่ฮะอาริส เอ็ม วี พี
นี่เป็นความลับระหว่างเรา
สุดยอดไปเลยเพื่อน โซนอย่างเทพ